สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ Welcome to LisaWay นะฮะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ มาเบรกกับข่าวฮาๆกันหน่อยนะครับทุกคนแอดเห็นข่าวไทยนะครับ สื่อหลักของไทยอ่ะหลายสื่อมากๆเลยบนเว็บไซต์เนี่ยที่ออกมาตีข่าวนี้นะครับแอดก็เลยหยิบมาเล่าให้ฟังกันแบบขำๆนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆฮาๆระหว่างวันนะฮะบอกเลยว่าอันนี้ฮาจริงนะครับแอดนั่งอ่านแอดยังขำเลยนะฮะอ่ะก็ทางด้านสื่อเนี่ยเขาบอกว่าสื่อไทยนะมีหลายสื่อเลยเขาตั้งคำถามคล้ายๆกันนะครับแบบว่าตั้งหัวข้อข่าวเหมือนกัน เพราะว่าเขาเอามาจากแคปชั่นของชาวเน็ตที่โพสต์บนโซเชียลนะฮะเขาบอกว่าชาวเน็ตเนี่ยตั้งคำถามว่าลิซ่ารวยจริงหรือเปล่าทำไมไม่เห็นใส่ทองออกงานบ้าง <laughs> อันนี้คือคำถามของเขานะครับแอดก็อ่านแล้วก็โอ้โหปวดหัวเลยนะครับคือเขาสงสัยไงถ้าน้องรวยจริงเนี่ยทำไมน้องไม่ใส่ทองมาออกงานเลยไปเล่นคอนเสิร์ตก็ไม่เห็นใส่ทองนะฮะคนรวยจริงเนี่ยต้องใส่ทองนะครับอะไรประมาณนั้นซึ่งก็แน่นอนนะฮะตามรูปที่แอดขึ้นให้ดูนะฮะทุกคนก็ เข้ามาคอมเมนต์กันเต็มเลยนะครับบางคนก็บอกว่าสร้อยบูการีเส้นเดียวเนี่ยเท่ากับทองกี่บาท <laughs> บางคนบอกว่าช่วงนี้ทองมันแพงมากนะน้องคงซื้อไม่ไหวนะครับ <laughs> โอ้ยปวดหัวเลยนะทุกคน ซึ่งแน่นอนนะฮะถามว่าน้องรวยแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวแอดมาเล่าให้ฟังกันดีกว่าว่าลิซ่าเนี่ยรวยแค่ไหนตามข้อมูลแบบคร่าวๆนะครับซึ่งแอดจะอธิบายให้ฟังแบบสั้นๆนะครับแต่ว่าไม่ครบทุกอย่างนะก็ตามข้อมูลที่แอดมีอยู่เล็กน้อยนะครับอ่ะ เรามาพูดถึงรายได้ของลิซ่ากันก่อนเลยนะครับรายได้ทางที่1นะฮะการเป็นสมาชิก Blackpink นั่นเองนะครับรายได้จากการออกทัวร์คอนเสิร์ตการขายอัลบั้มรวมถึงสัญญากับค่าย YG Entertainment นั่นเองนะฮะรายได้อย่างที่2นะครับรายได้จากงานโฆษณาแล้วก็ brand am ต่างๆนะฮะแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Louis Vuitton นะฮะโหสำเนียงแอดนี่สุดยอดจริงๆนะฮะแน่นอนว่าแบรนด์หรูเหล่านี้นะครับก็จ่ายลิซ่าแบบหนักๆจัดเต็มนะครับอ่ะรายได้จากการทำเพลงเดี่ยวนั่นเองนะครับเพลงโซโล่ของน้องนั่นเองเนาะก็มีรายได้มาจากหลายทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดขายเอ่ยเป็นการสตรีมมิ่งเอ่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรายได้เช่นกันนะครับแล้วก็รายได้จากการลงทุนแล้วก็ธุรกิจของลิซ่าเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลเปิดเผยนะครับแต่ว่าแน่นอนน้องก็มีการ invest นะฮะอย่างบ้านที่น้องซื้อนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาที่เกาหลีนะฮะทุกที่ที่น้องซื้อเนี่ยแน่นอนว่าราคามันมีการขยับขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็เป็นรายได้จากการลงทุนธุรกิจนั่นเองนะครับเนาะซึ่งแน่นอนนะครับว่ารายได้ของน้องเนี่ยก็มีทางด้านเว็บไซต์สื่อเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยมีการรายงานไว้ด้วยนะครับว่ามูลค่าทรัพย์สินสุทธิของน้องเนี่ยก็มีประมาณ 400 ถึง 700 ล้านบาทนะครับในปี 2024 ปีเดียวนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าน้องมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีรายได้หลายทางอย่างที่แอดพูดไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลข 400 ถึง 700 เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้คงที่นะครับ เพราะแน่นอนว่าแอดเชื่อว่าก็ยังมีส่วนที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับ อีกเยอะแยะมากมายทีเดียวนะฮะ น้องต้องรวยแบบโคตรจะรวยแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเลขของเว็บไซต์ที่เขามีการลงเอาไว้สั้นๆเนาะเป็นแค่ปี 2024 นะฮะ โอ้โห แอดบอกเลยว่าความรวยของน้องนั้น <laughs> ไม่ต้องพูดถึงนะฮะว่าลิซ่ารวยแค่ไหน โอ้ สุดจริงๆนะฮะ อ่ะ ก็เก็บมาฝากกันระหว่างวันนะครับ ก็เป็นข่าวฮาๆเนาะ แต่ก็แอบเติมในส่วนของข้อมูลไปนิดนึงนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อน สวัสดีครับทุกคน